เจ้าไก่ไซตามะปะทะอุ้ยไก่ภูเขาไฟ พลังหมัดปะทะหินยา บุ้งเข้าไปอุ้ยปะทะเจ้าเอเลี่ยนหน่อยเพื่อนยา ต่อยหน้าต่อยลิ้นอุ้ยเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันในตอนที่ ห้าสิบเอ็ด กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วก็เลื่อนขั้นเจ้าไก่ตัวสุดท้ายจนตอนนี้เหลือที่ไม่ได้อัปเกรดก็คือเจ้าไก่ไซตามะแล้วก็ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่สองตัวนี้ตัวอื่นนี่อัปเกรดจนครบเรียบร้อยหมดแล้วนะซึ่งในวันนี้เราก็ทำการเก็บเงินจนได้ เจ็ดพัน กว่าล้านนะครับผมยังไงนะครับผมฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตีเก็บเงินอัปเกรดเจ้าไก่ไซตามะในครั้งหน้ากันด้วยนะใช้เวลานานจริงๆขอกำลังใจกันนิดนึงนะครับผมเจ้าไก่ไซตามะหนึ่งหมัดใช้ หกพันสองร้อยสี่สิบเก้า ล้านอ่าจากออร่าเขียวๆเจ้าไก่ไซตามะเลเวลหกจัดไป ว้าว เขียวเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเอ่ยออร่านี่ไม่รู้ความแตกต่างเท่าไหร่นะ Attack Power เพิ่มขึ้นมา สองหมื่นห้าพัน เอช พี นี่ขึ้นหลักแสนกันสักทีอัตราการคิเท่าเดิม Defense ก็เพิ่มขึ้นมาพอจะปกป้องตัวเองได้อยู่นะเราก็จะทำการอัปเกรดตรงนี้ไปเลยเหลือประมาณเก้าร้อยกว่าล้านคราวนี้นี่จะใช้เงินในการอัพเท่าไหร่กันนะเฮ้ย เจ็ดพันห้าร้อย ล้านนะผมพอไหวพอไหวแต่ใช้เวลาพอสมควรลุยกันเลยละกันนะคราวนี้นี่โอกาส เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไก่หนึ่งหมัดปะทะเจ้าไก่เหลืองมาออกลุยเลยเพื่อนไปจ้า อุ้ยบัดเดียวรู้เรื่องอุ้ยเจ้านี่ทำไมอยู่ๆมันอึด เฮ้ยไม่น่าเชื่อแอบเรียบร้อยครับผมตายไปซะเถอะเลเวลนี่เก็บได้ สองพันสามสิบสาม กันแล้วนะเท่าที่จำได้นี่ปกติเราจะต้องเดิมพันประมาณห้าล้านหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าพอเราก้าวเข้ามาสู่เลเวล สองพัน กว่านี่การเดิมพันกลายเป็นสิบล้านนะผมน่าจะช่วยให้เราเก็บเงินได้มากขึ้นนะคราวนี้นี่เดี๋ยวเราก็จะไปสู้กันที่นี่สังเวียนแรกครับผมอ่าต่อสู้อุ้ยเดิมพันกลายเป็นสิบล้านนะผมเก็บเงินได้ว่องไวเป็นสองเท่าโอกาสชนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยนี่มันไก่ไซตามะปะทะไก่เกมเมอร์ตัวพิเศษอย่างนั้นล่ะเฮ้ยพลังหมัดซัดโฮโลแกรมโอ้ คิทีเดียวนี่วิ่งหนีไปเลยนะหางจุกตูดแล้วก็ level up ครับผม สองพันสามสิบสี่ ล้านได้มาหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้ยยี่สิบล้านนะผมอย่างนี้ เจ็ดพัน กว่าล้านนี่ไม่น่าจะใช่ปัญหานะโอกาสคราวนี้ เก้าสิบ แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับเจ้าไก่ไซตามะเรามาดูกันว่าเมื่อไหร่มันจะพ่ายแพ้มาปะทะเจ้าไก่ดำเฮ้ยหมัดไซตามะสอยคอโอ้โห จมกองดินเปลี่ยนด่านไปเรื่อยๆโอกาสคราวนี้นี่เฮ้ย เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แปลกๆนะเนี่ยเจ้าไก่ไซตามะปะทะเจ้าอุ้ยไก่เหลืองเฮ้ยทำไมมันดูเก่งกาจมาเลยเพื่อนอย่าอุ้ยต่อยช้านิดนึงโอ้โห มันเก่งจะเสมอกันหรือเปล่าอุ้ยเอ้ยอีกทีเดียวเพื่อนไซตามะปะทะนักเลงโอ้โห defense ที่อัปเกรดมานี่ช่วยให้เราไม่พ่ายแพ้ผมแม่เกือบไปแล้วนะมาสู้กันที่ตรงนี้เลยละกันสังเวียนโอกาสคราวนี้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเจ้าไก่ไซตามะปะทะเจ้าไก่ขาว enchant อ๋อ enchant มาปุ๊บ สู้โคตรยากลุยเลยเพื่อนอย่าไอไก่ขาวโอ้ยพื้นสังเวียนแตกกระจุยกระจอกเหมือนเดิมเลยนะแม่ถ้าทุกคนอยากจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆแนะนำให้ เล่นมาให้ถึงเลเวล สองพัน กว่าจะได้เดิมพันเป็นครั้งละสิบล้าน <laughs> พูดเหมือนง่ายโอ้โหเล่นโคตรนานโอกาส ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยนี่มันตัวพิเศษเจ้าไก่ไซตามะปะทะเจ้าวุ้ยไก่เอเลี่ยนเฮ้ยจะสู้ได้หรือเปล่าปะทะเจ้าเอเลี่ยนหน่อยเพื่อนอย่า ต่อยหน้าต่อยลิ้นอุ้ยเฮ้ยยังไม่ใช่ ระดับใกล้เคียงครับผมว้ายโอ้โห สู้นอกโลกยังไม่ไหวแล้วถ้าคราวนี้ล่ะโอกาสชนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไก่ไซตามะปะทะเจ้าไก่ดำกันอีกแล้วล่ะปิดฉากด้วยความว่องไว จมไปซะเออขอเงินหน่อยปั๊บปราบสำหรับตอนนี้เราก็เปลี่ยนสถานที่แล้วก็สู้ออนไลน์กันเลยนะลองเอาเจ้าไก่ไซตามะไปสู้นกกระจอกเทศกันดีไหมไก่ไซตามะปะทะนกกระจอกเทศครับผมพลังต่อยอุ้ยหน้าอกนกกระจอกเทศอุ้ยขนาดขี้นะเนี่ยเลือดไม่ลด <laughs> กระจอกเกินนะเพื่อนเก่งกว่านี้แล้วค่อยกลับมาละกันเฮ้ยมันยืดอกรับอือหืออุ้ยโจมตีสิบหน้าโคตรนิ่ง critical ทีแบบว่าไม่สน defense อย่าเรียบร้อยโดนก้นทับลองสู้กันให้ดูนะเผื่อมีคนอยากเห็นเราสู้กับนกกระจอกเทศสู้ออนไลน์กันเลยละกันชนะ สิบสาม แพ้หนึ่งโอ้โห เลเวลสูงๆนี่ไม่นับเป็นสถิติใช่ไหมโอ้ยปะทะไซตามะกันอีกแล้วเพื่อน บี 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 เอส เจ เจ้าไก่ไซตามะออร่าเขียวปะทะออร่าสูงสุดอาจจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดหรือเปล่านะทำไมเห็นแต่คนใช้อย่าไม่ยอมแพ้ผมขอต่อยหน่อยโอ้โห จมดินหายไปจากหน้าจอ ย้ายสถานที่ สู้ออนไลน์กันต่อ โอ้โหไก่ไซตามะปะทะเจ้าไก่ขาวเลเวลยี่สิบไหวหรือเปล่าเพื่อน ออร่านี่ยังเข้มข้นไม่พอผม อือหือแล้วก็ลาก่อนนะเพื่อน อย่า จุ้ง อุ้ยไม่ต้องมามองหัวฉัน กลับไปสู้ธรรมดาธรรมดาก่อนนะ โอกาสคราวนี้ หุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เจ้าไก่ไซตามะปะทะเจ้าไก่แดงโอ้ไก่ที่กระจอกที่สุดในเกม เราจะต้องโชว์พลังฝีมือ ว้าวเสมอกันอีกเฮ้ยเรียบร้อย จู่โจมเราเข้ามานิดหนึ่ง โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแบบนี้ มา classroom แล้วกัน แล้วคราวนี้ล่ะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไก่ไซตามะปะทะเจ้าไก่แดงครับผม อุ้ยมันย้ายสถานที่มาสู้ที่นี่ เป็นที่เฉพาะของเจ้า ไก่หมอผีใช่ไหมเอ่ยย่าโอ้โหสู้ในที่ของแกนี่ยังแพ้ฉันอีกนะ ไปต่อหัวเรือครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไก่ไซตามะหนึ่งหมัดปะทะไก่เหลือง ยังเจอแต่ตัวธรรมดาธรรมดานะ ขอเจอตัวเทพๆเอ level up แล้วจ้า อุ้ยแป๊บๆได้ หนึ่งพัน กว่าล้านนะผม เพราะว่าเดิมพันครั้งละสิบล้าน นี่เราขาดอีก หกพันห้าร้อย ล้าน ก็จะอัปเกรดเป็นเลเวลเจ็ดได้แล้วนะอืมขอกำลังใจทุกคนด้วยการกดไลค์กันคนละนิดนะครับผม สู้กันที่โคเรียทาว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุ้ยย้ายมาที่นี่ ว้าย ไก่หนึ่งหมัดปะทะไก่ทอด ขอแวะกินไก่ย่างข้างถนน อย่าปุ้ง โอ้โห แตกเป็นชิ้นๆเดี๋ยวจะหยิบกินให้หมด ก็ถือว่าเจอตัวแปลกๆ ค่อนข้างมากมายกันเลยนะเหล่านี้นี่เฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไก่ไซตามะปะทะ โอ้โห ไก่แดงธรรมดาอีกแล้วนะ เจอตัวพิเศษกันหน่อยสิ อยากจะเจอเหลือเกิน อย่า หุยนายก็พิเศษใช่เล่น แม่หมัดเดียวไม่ยอมตาย เป็นแค่ไก่แดงแท้ๆ ย้ายที่สู้คริสต์มาสออนไลน์กันหน่อย อุ้ยปะทะไก่สายฟ้าครับผม ลาล่า เลเวลสองเองล่ะ ไก่ไซตามะปะทะเจ้าไก่สายฟ้า ออร่าอ่อน ขอโทษด้วยนะที่ฉันจะต้องเป็นฝ่ายชนะ อย่าพลังหมัดฉนวนไฟฟ้า ถุงมือ <laughs> แม่เจอถุงมือยางเข้าไปที โอ้โห คุณซีเจเป็นไซตามะเลเวลยี่สิบอีกแล้วนะ ช่วยต่อยผมเบาๆหน่อยนะ เอาให้จมกองทรายแบบนุ่มๆ เฮ้ย อุ้ยออร่าสว่างสวัยเออแพ้แบบทุเรศหุ้ยโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวพิเศษ เจ้าไก่ไซตามะปะทะเจ้าไก่ยมทูตแห่งความตายครับผม เฮ้ย พลังหมัด โอ้ยปะทะยมทูต เอือ ดีวิญญาณไม่หลุดออกจากร่าง เจอตัวพิเศษนี่ยังไม่ไหวทุกที เอาละ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจอตัวพิเศษ เจ้าไก่ไซตามะปะทะอุ้ยไก่ภูเขาไฟ พลังหมัดปะทะหินยา บุ้งเข้าไปอุ้ยเฮ้ย defense มันอึดจริงๆว้า โอ้โห โดนเผาเว้ยหัวไฟลุก อือหือกับไอตัวนี้ก็ยังไม่ชนะ สู้ออนไลน์ครั้งสุดท้าย โอ้โห เจอเจ้าไก่ไร้ขนฮ่าฮ่าฉันขอชนะละกันนะคราวนี้แม่อย่าร้องไห้ละกันนะเพื่อน ว้าว ตัวโคตรบางครับผม โอ้ย เดี๋ยวเราคงต้องอัปเกรดเจ้าไก่ไซตามะให้แข็งแกร่งมากกว่านี้ คราวหน้าจะเป็นเลเวลเจ็ดแบบว่องไวแน่นอน เพราะว่าเราเก็บเงินได้เยอะขึ้นแล้วนะ ใครที่อยากจะดูเจ้าไก่ไซตามะต่อสู้ในคราวหน้านะครับผม ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆกันด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพี่อาตี๋นั่นเองนะครับผม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ